ต่อไปนะคะเป็นการกำหนดปุ่มสลับภาษานะคะ โดยปกติภาษามาตรฐานที่เราใช้งานจะเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อติดตั้ง Windows 7 และเลือกภาษาไว้แล้ว ปุ่มสลับภาษาจะเป็นปุ่มอื่น เช่น Ctrl Shift นะคะ เป็นต้น หากเราต้องการเปลี่ยนเป็นปุ่ม Grave Accent เหมือนที่เคยใช้งานประจำก็เข้าไปเปลี่ยนได้ดังนี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนปุ่มสลับภาษานะคะะตอนนี้ปุ่มสลับภาษาของเราเป็น Grave Accent นะคะ วิธีการเปลี่ยนภาษาของเรานะคะ ให้ไปที่ Language Bar นะคะ คลิกขวาเลือก Setting นะคะ คลิกขวาเลือก Setting หลังจากนั้นเราก็จะได้หน้าต่าง Text Service and Input Language แล้วให้เราไปที่แท็บ Advanced Key Setting นะคะ เราก็จะได้หน้าจอนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราคลิกที่ Change Key Sequence นะคะอันหน้าจอนี้จะเป็นการเปลี่ยนปุ่มสลับภาษานะคะ Switch Input Language นะคะ ตอนนี้ของเราก็คือ Grave Accent ก็คือปุ่มเปลี่ยนภาษาธรรมดาของเรานะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นนะคะ มันก็จะมีให้เลือก Control Shift Left Alternate Shift นะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่น เราก็ลองเลือกปุ่มอื่นดูนะคะลองเลือกเป็น Control Shift นะคะ แล้วกดโอเคนะคะ หลังจากนั้นกดโอเคอีกครั้งนะคะ ให้เราลองเปิดนะคะ เปิดNotepad ก็ได้นะคะ มาเพื่อเปลี่ยนภาษา เช่นตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนภาษาเราต้องกดอะไรคะ Control Shift ใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นภาษาไทยทันทีนะคะอันนี้คือการกำหนดปุ่มสลับภาษานะคะ